อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาร้านชื่อว่า Friend's Coffee and Lounge นะคะ อยู่สัมพันธวงศ์ย่านเยาวราชนะคะ ต้องทานนะ เพราะว่าเค้กอร่อยจริง ๆ Architectural Cake in Thailand เรามาคุยกับเชฟและเป็นเจ้าของร้านเลยนะคะ เชฟรจนายศปัญญาเชฟตาล สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
เข้ามานะ โอ้โห ภูมิใจนำเสนอจริง ๆ ฟังจากเชฟตาลที่มาที่ไปของ Friend's Coffee and Lounge สถาปัตยกรรมเค้กของเราเป็นอย่างไรจ๊ะเชฟตาล
ค่ะ ตาลเป็นคนชอบทำเค้กและมีไอเดียอยากเปิดร้านเค้กคืออยากขายเค้กที่แตกต่างกับทั้งที่ร้านอื่นนะคะ ไปเที่ยวฝรั่งเศสแล้วก็เจอร้านเค้กร้านหนึ่งก็เลยคุยกับเขาอะค่ะ ก็เลยนำมาขายในไทยค่ะ
Architectural Cake ต้องที่ Friend's Coffee and Lounge โดยเฉพาะจานนี้
แคตตี้ค่ะ ตัวนี้ข้างในจะเป็นไส้ราสเบอร์รี่ค่ะ ตัวมูสจะเป็นเลมอน
ค่ะ ข้างในเป็นราสเบอร์รี่ ข้างนอกเป็นมูสเลมอนมายูนิคอร์นกันหน่อยสิ
มูสเลมอนมูส ตัวนี้ไส้จะทำมาจากบานอฟฟี่ คือตอนนี้บานอฟฟี่กำลังนิยมอะค่ะ คือ
บานอฟฟี่นิยมตลอดกาลเพราะมันอร่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยเราเอามาดัดแปลงทำเป็นตัวยูนิคอร์นสำหรับตัวแคตตี้เค้กและยูนิคอร์นเปิดตัวที่นี่ที่แรกสำหรับรายการอร่อยเลิศกับคุณหรีดค่ะ
เปิดตัวอร่อยเลิศกับคุณหรีดเลยนะจ๊ะ ไปอีกหนึ่งจานสิ
เชอร์รี่เค้กค่ะ ตัวนี้จะเป็นไส้ราสเบอร์รี่ mix berry ค่ะ ตัว sponge จะเป็นมะพร้าว ตัวแครกเกอร์จะเป็นอัลมอนด์ค่ะ ทานกับตัว red berry จะอร่อยมากค่ะ รสชาติจะชูรสชาติให้ตัวเค้กน่าทานขึ้นนะคะ
อันนี้บอกเลยวัยรุ่นชอบแน่นอน เพราะเป็น mixed berry อ่ะไปต่อแอปเปิล
แอปเปิลเค้กค่ะ จะเป็นไส้แอปเปิลเขียว จะเป็นมูสครีมชีส
ค่ะ
ตัวนี้รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ
อันนี้เป็นที่ทุกคนชื่นชอบแน่นอน มะม่วงเสาวรส
โซเฟียเค้กค่ะ ทำมาจากมะม่วง
ค่ะ
ตัว sponge จะเป็นมะพร้าว แต่ว่าจะเป็นมูสมะม่วง ออกหวานๆนิดๆค่ะ ทานคู่กับ red berry จะออกเปรี้ยวหวานค่ะ
มะม่วงมันมีความหวานนิดๆเสาวรสอมเปรี้ยวหน่อยๆ
ใช่ค่ะ
มันเจอกันลงตัวมันโป๊ะเชะเลยนะคะ มีชิ้นแบบ individual หนึ่งคนทาน งานวันเกิดงานแต่งงานงานฉลองความยินดี
งานแต่งงาน
สั่งได้หมดเลย เครื่องดื่มเป็นยังไงจ๊ะ
เครื่องดื่มจะมีอเมริกาโน่ยูสุกับอเมริกาโน่น้ำช่อดอกมะพร้าวค่ะ
มัน pairing เหมือนเวลาเราสั่งอาหารทานกับไวน์เลยนะคะ ร้านเราเปิดกี่โมงจ๊ะ
10 โมงถึง 1 ทุ่มค่ะ เปิดทุกวัน
หรือจะโทรศัพท์สั่งไปได้เลยนะคะ บอกเลยว่าที่นี่เค้กเจ๋งเป็นสถาปัตยกรรมเค้กอร่อยและสวยหรีดการันตี Friend's Coffee and Lounge อร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้าน Friend's Coffee and Lounge ตั้งอยู่ย่านเยาวราชถนนกลันตัน ร้านอยู่ใกล้กับวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีเป็นที่สุดจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้า Friend's Coffee and Lounge เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนนจะรับสิทธินั้นได้เลยค่ะ
ค่ะลูกค้าแรกรับสิทธิ์ส่วนลด 15% ค่ะ เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery โดยตรงกับทางร้าน ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2569 ค่ะ ขอขอบคุณ AIS ที่ช่วยแนะนำร้าน Friend's Coffee and Lounge ของเรา และอย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันที่ร้านเราด้วยนะคะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามข้อมูลดีๆและโปรโมชั่นเลิศๆผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้นะคะร้านนี้ถ้ามี AIS ลด 15% เลยนะจะอร่อยเลิศ